สวัสดีค่ะพึ่งเองนะคะ เป็นคนบุรีรัมย์มาอยู่เยอรมันค่ะ แล้วก็อยู่มา สิบ ปีเนาะ ภาษาเยอรมันก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะ แต่ที่วันนี้จะมาทำคลิปก็คือเราจะมาเรียนประโยคง่ายๆ วันนี้ภาษาเยอรมันวันละคำกันค่ะ วันละประโยคเลยแล้วกันเพราะว่าหลายคำเนาะ การพูดถึงเวลา แต่ก่อนอื่นนะคะ พึ่งขอแนะนำคอร์สของเราก่อนนะ ถ้าใครอยากมีผู้ช่วยในระหว่างการเรียนภาษาเยอรมันในเยอรมนีนะคะ ระดับ อาร์ หนึ่ง ถึง บี หนึ่ง เนี่ย คุณสามารถลงกลุ่มพวกเราได้นะ พวกเรานั้นทำลักษณะเป็น als Nachhilfe นะคะ ก็คือลักษณะการช่วยเหลือคุณ อย่างเช่นกรณีที่คุณกำลังเรียนภาษาเยอรมันอยู่ที่เยอรมัน และไม่เข้าใจแบบฝึกหัด หรือกำลังหัดเขียนจดหมาย หรือกำลังทำอะไรต่างๆเนี่ย ข้อสอบต่างๆ อยากได้แนวทางให้เราช่วยอธิบายแนวทางในข้อสอบนั้นๆ หรือการบ้านนั้นๆ หรือการเขียนจดหมายอยากให้เราช่วยแนะนำต่างๆ คุณสามารถลงกลุ่มพวกเราได้นะ พวกเรายินดีช่วยเหลือ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนก็คือเราเก็บค่าบริการหรือค่าเรียนกับเราเนาะ หนึ่งครั้งที่ราคา สามพัน บาท หรือ แปดสิบห้า ยูโรค่ะ ก็สำหรับใคร ก็สำหรับทุกคนเลยนะคะ ทุกคนที่อยากจะพูดภาษาเยอรมันได้แม่นขึ้นนั่นเองค่ะ พึ่งเองก็เคยเรียนภาษาเยอรมันมาหลายคอร์ส และบอกตรงๆเลยว่าทุกคอร์สช่วยเหลือคุณได้เสมอ แต่ จุดประสงค์ของเรานะคะ ก็คือว่าคุณสามารถเรียนภาษาเยอรมันได้หลายที่หลายที่มากเลย แล้วแต่คุณเลยนะคะ กลุ่มเรานั้นจะเป็นลักษณะการช่วยเหลือเพิ่มเติมไปให้คุณมากกว่า อย่างเช่น ถ้าคุณอยากจะพูดสนทนาแบบนี้แบบนี้ และคุณเกิดข้อสงสัยอะไรเกิดขึ้น หรือลืมแกรมมาหมดเลย ลืมตัวอย่างประโยคหมดเลย คุณก็แค่ถามเรานะคะ หรือถ้าไม่อยากยุ่งกับใคร ไม่อยากถาม ไม่อยากอะไรเลย แค่อยากอยู่ในกลุ่มเฉยๆ เพื่อศึกษาข้อมูลก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าในกลุ่มของเราจะมีคลิปลงตลอด แล้วมีแกรมมาตลอด มีการสอนเรื่องต่างๆ มีเอาตัวอย่างบทสนทนาต่างๆ สถานที่ต่างๆ ในระดับ อาร์ หนึ่ง ถึง บี หนึ่ง เลยนะคะ เราก็จะลงเรื่อยๆ คุณก็มีหน้าที่แค่ดูในคลิปต่างๆ และถามตัวเองว่าคลิปนี้คุณเข้าใจหมดทุกอย่างไหม ถ้าอันไหนคุณไม่เข้าใจปุ๊บ สิ่งแรกที่คุณควรจะทำคือ ไม่ต้องไปหาหนังสือเลยค่ะ สิ่งแรกที่ควรจะทำคือถาม เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ใช้ mich เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ถึงพูดถึง dative เอ๊ะ ทำไมตรงนี้ถึงใช้ genitive เอ๊ะ รูปนี้คืออะไร เมื่อคุณมีคำถามปุ๊บ แปลว่าคำถามที่เกิดขึ้นคือพื้นฐานที่คุณต้องไปเสริมนะคะ คุณต้องไปเสริมนั้นหมายความว่าอย่างไร เราอะเรียนไปเรื่อยๆ แต่มันมีลืมบ้าง และไม่เคยใช้บ้าง หรือ ใช้แบบผิดๆบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะได้จากกลุ่มนั้นก็คือค้นหาตัวเองเกิดขึ้นนะคะ คุณไม่ต้องซื้อหนังสือมาก็ได้ แต่คุณดูคลิปที่เราลงและตั้งคำถามกับตัวเองว่าคุณเข้าใจเนื้อหานี้หมดหรือเปล่า และพูดได้โดยไหลลื่นหรือยังนะคะ นั่นเองเพื่อที่จะส่งผลให้คุณนั้นได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีขึ้น อย่างเช่นยกตัวอย่างพึ่งเอง พึ่งไม่ใช่คนที่พูดภาษาเยอรมันได้เก่งนะคะ แต่พึ่งกำลังรื้อทุกอย่าง รื้อทุกอย่างจริงๆเลย และผลที่ได้ก็คือว่า จากที่เราเคยเรียนระดับสูงมาแล้ว แต่เราใช้ภาษาจริงๆไม่ได้ เพราะว่าอะไร เราลืมแกรมมาไป เราไม่มีความมั่นใจในแกรมมาหลายตัว และคำศัพท์หลายตัวนั้นเราไม่เคยใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นกลุ่มเราจะตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ ให้คุณนั้นได้เห็นประโยคตัวอย่าง และเอาไปท่อง เอาไปพูด เวลาคุณท่องได้ปุ๊บ คุณไปเจอในสถานการณ์จริงนะคะ คุณก็สามารถดึงคำศัพท์ตรงนี้ออกมาใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเอง การเรียนของเราจึงเรียนแบบไม่จำกัดเวลาอีกต่อไป เราลงคลิปเรื่อยๆ คุณสามารถค้นหาข้อมูลที่คุณต้องการได้ หรือถ้าในกลุ่มไม่มีข้อมูลที่คุณต้องการ ก็แค่ถาม เราก็จะทำเพิ่มให้นั่นเองค่ะ เพราะว่าชีวิตประจำวันจริงๆแล้ว มันมีหลายบริบท มีหลายอาชีพ มีหลายการงานมากเลย ที่ต้องใช้ภาษาที่แตกต่างกัน ถึงแกรมมาจะเหมือนกัน แต่บริบทนั้นต่างกันอย่างมากมาย พึ่งก็เลยเปิดกลุ่มนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อพัฒนาตัวเองและกลุ่มเรานั้น ก็อยากจะช่วยเหลือผู้อื่นไปด้วยในขณะเดียวกัน กลุ่มของพึ่งก็มีพึ่งที่อาจจะทำหน้าที่ออกหน้าจอบ่อยๆ แต่ก็มีที่ปรึกษาอย่างเช่น คุณจ้าจ๋า คุณมาร์ค คุณบาบาร่านะคะ เป็นคอยให้ความช่วยเหลือตรงนี้ และขอบอกไว้ก่อนว่าการพูดภาษาเยอรมันนั้นมันจะดีมากๆ ถ้าเราได้ทบทวนมันเรื่อยๆ ถ้าใครอยากจะทบทวนด้วยการดู YouTube ที่อื่นก็แล้วแต่คุณ แต่ถ้าใครอยากจะทบทวนแบบมีคนอธิบายภาษาเยอรมันและภาษาไทยควบคู่กันไปด้วยเพื่อให้คุณเข้าใจได้ยิ่งขึ้น และ ซึมซับมันได้เร็วขึ้น คุณก็สามารถเข้ากลุ่มพวกเราได้นะคะ แต่กลุ่มนี้ก็คือความรู้ระดับ อาร์ หนึ่ง ถึง บี หนึ่ง นั่นเองค่ะ มาเรามาดูประโยควันนี้เลย วันนี้เพิ่งจะเอาแบบสั้นๆ ประโยคง่ายๆวันนี้ก็คือการพูดถึงเวลาค่ะ การพูดถึงเวลานั้น อ่ะ แล้วเพิ่งขอบอกไว้ก่อนนะ เพิ่งเป็นคนบุรีรัมย์มาอยู่เยอรมัน สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะ perfect แต่ว่า accent หรือสำเนียงต่างๆเนี่ย คุณสามารถไปกอบโกยได้จากผู้ที่สนทนากับคุณในแต่ละเขตแต่ละพื้นที่ได้นะคะ เขาจะมีสำเนียงของตัวเอง พยายามฟังสำเนียงให้ได้หลายๆแบบ เพื่อที่จะได้ ง่ายกับชีวิตประจำวันของคุณเอง เพราะว่าบางทีเราพูดคำคำเดียวกัน แต่สำเนียงแต่ละพื้นที่ฟังยากง่ายแตกต่างกันไปนั่นเองค่ะ ค่ะ แน่ๆ เราต้องมีความมั่นใจในการพูดภาษาเยอรมันก่อน และพูดออกไปเลย พูดผิดพูดถูกให้พูดออกไปนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณพูดไปเรื่อยๆ เกิดความเคยชิน อันไหนที่รู้ว่าผิดก็ค่อยๆ ปรับเปลี่ยนทีละนิดไปนั่นเอง แต่แน่ๆ ต้องแม่นคำศัพท์ และพยายามให้แม่นแกรมมาให้ได้มากที่สุด ค่ะ เรามาดูกัน สำหรับคลิปนี้แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นประโยค หนึ่งประโยคแต่ค่อนข้างจะยาว เรามาพูดถึงเวลาก่อนนะคะ การยกถึงเวลาที่จะเอามาใช้ก็คือ die Woche ก่อน die Woche นั้นหมายถึงสัปดาห์นะคะ โดยปกตินั้นเป็นเพศหญิง สัปดาห์นั้นโดยปกติเป็นเพศหญิง เวลาเปิดเข้าพจนานุกรมก็จะเป็น die Woche นะคะ เป็น nominative ปกติ der Monat นั้นคือเพศชาย der Monat นั้นคือเพศชายนะคะ หมายถึงเดือนค่ะ โดยปกติถ้า der Monat ก็คือ nominative แบบเจาะจงใช่ไหม ein Monat คือแบบไม่เจาะจง ถ้าเป็น nominative นะ die Woche ก็จะใช้ die Woche แบบเจาะจง eine Woche แบบไม่เจาะจง เวลาเราจะพูด เวลาพูดถึงเวลาที่ผ่านมา เราใช้คำบุพบท vor นำหน้า vor นั้นนะคะ ถ้าเราใช้นำหน้าปุ๊บ คำนามและคำนำหน้านามจะเอามาจากช่อง dative ช่อง dative ก็คือตรงนี้นะคะอ่ะ อย่างเช่นอะไร คุณจะเข้าใจได้เมื่อคุณรู้แกรมมาก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้เนี่ยอาจจะงง เพราะฉะนั้นเข้ากลุ่มเรานะ อย่าลืมนะ เราอธิบายหมดเลยแบบละเอียดยิบเลย เพราะเราเคยเจอปัญหามาก่อน เอ๊ะทำไมยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะ vor einer Woche นะคะ จาก eine Woche ที่เป็น nominative เวลามาอยู่รูป dative จะเป็น eine eine นะคะ vor einer Woche นั้นหมายความว่าเมื่อหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะ อ่ะ ต่อมา vor einem Monat ปกตินั้นจะเป็น ein Monat ถ้าเป็น nominative แต่ตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็น dative อยู่ เพราะฉะนั้นใช้ einem einem นะคะ vor einem Monat ก็คือผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะ อุ๊ยหนึ่งเดือนแล้วนะที่ผ่านมาประมาณนี้เลย ประโยคตัวอย่างต่อไปนะคะ อ่าตัวเนี้ยมันเป็นแค่คำช่วงคำศัพท์มาเนาะ เป็นคำเป็นชุดคำศัพท์ อย่างเช่น vor einer Woche หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือผ่านมาแล้วหนึ่งสัปดาห์นะ vor einem Monat ผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนนะ หรือหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ต่อมาเราจับมาอยู่ในประโยคนะคะ จับมาอยู่ในประโยค กริยาที่คุณจะเห็นในในที่นี้ก่อนก็คือ Angemeldet angemeldet นั้นเป็นรูป perfect นะ พูดถึงว่าได้ทำมาแล้วนะ haben บวก angemeldet นะคะ อย่างเช่น ich habe angemeldet นั่นก็หมายความว่าฉันได้ลงทะเบียนมาแล้วนะ เรียบร้อยแล้วอ่า ich habe mich mich นี้ถูกลงทะเบียน เพราะว่าฉันลงทะเบียนให้ฉัน มีข้อกำหนดอยู่ว่าลงทะเบียนให้ใคร คนที่ถูกลงทะเบียนจะต้องเป็น Akkusativ นะคะ Ich habe mich angemeldet ฉันได้ลงทะเบียนตัวของฉันเอง นั่นเอง ที่ไหน เอาคำว่าที่ไหนอย่างไรก่อนนะ Bei einem neuen Fitnessstudio เราแยกคำศัพท์แบบนี้ก่อน เพราะว่าจริงๆแล้วโครงสร้างรูป perfect เนี่ย คุณจะต้อง ich habe แล้วก็ใส่รายละเอียดต่างๆ จุกๆๆยาวขนาดไหนคุณก็ใส่ไปเลยนะคะ แต่คำลงท้ายก่อนจบประโยคก็คือ angemeldet นึกภาพออกเนาะ โดยปกติ อือฮึถ้าสมมุติคุณจะใช้แค่นี้ Ich habe mich angemeldet ฉันนั้นได้ลงตัวฉันลงทะเบียนให้ตัวฉันเรียบร้อยแล้ว นึกภาพออกไหมคะ แต่เออ ลงที่ไหนยังไงอะไม่มีข้อมูลในประโยคนี้เลยอะ Ich habe mich angemeldet มันแค่แบบฉันได้ลงทะเบียนตัวของฉันแล้วนะ คือแบบ โอเค เธอพูดแบบนี้แปลว่าเรารู้กันแล้วนะว่าลงเรื่องอะไรยังไงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะพูดให้คนอื่นเข้าใจ คุณต้องบอกว่าลงที่ไหนด้วยอย่างไร เพราะฉะนั้น อย่างแรกก่อน เอาแค่นี้ ไม่ตกหน้าจอเนาะ Ich habe mich bei einem neuen Fitnessstudio angemeldet อ่า ฉันได้ลงทะเบียนตัวของฉัน Bei einem neuen Fitnessstudio ก็คือรายละรายละเอียดว่าที่โรงยิมแห่งใหม่ นั่นเอง แปลว่าฉันไปลงทะเบียนที่โรงยิมแห่งใหม่เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้เป็นการบอก แต่ถ้าเราอยากจะบอกล่ะ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ล่ะที่ฉันได้ไปลงทะเบียนมา คุณก็ใส่ช่วงเวลาเข้ามา โดยต้องแทรกช่วงเวลาเนี่ย แนะนำว่าเป็นก่อนประโยคนี้นะคะ เวลาจะมาก่อน เพราะฉะนั้นเวลาก็คือจะเรียกว่า vor einer Woche หรือ vor einem Monat ก็ได้นะคะ vor einer Woche คือหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาแล้วนะ vor einem Monat ก็คือหนึ่งเดือนผ่านมาแล้วนะ หรือ vor drei Tagen สามวันผ่านมาแล้วนะ แล้วแต่คุณเลยนะคะ ใส่ตรงนี้เลยตาม mich เข้ามา ปิ๊บ เรียบร้อย คุณก็จะได้ประโยคที่ยาวขึ้น เพราะฉะนั้นประโยคที่จะสมบูรณ์และค่อนข้างที่จะชัดเจนยิ่งขึ้นก็คือ Ich habe mich vor einer Woche bei einem neuen Fitnessstudio angemeldet นะคะ ฉันได้ลงทะเบียนตัวของฉันที่โรงยิมแห่งใหม่นะคะ ทำมาแล้วนะหนึ่งสัปดาห์ จะแปลยังไงก็ได้ขอให้มันมีความหมายเหมือนกัน หรือฉันลงทะเบียนของฉันมาแล้วนะหนึ่งสัปดาห์ที่โรงยิมแห่งใหม่ก็ได้นะคะ คุณสลับตำแหน่งได้ตามใจชอบเลย แต่ความหมายมันเหมือนเดิม และที่สำคัญใครเป็นผู้ไปลงทะเบียน ich ใครเป็นผู้ไปลงทะเบียนคือ ich ผู้กระทำนะคะ ใครถูกลงทะเบียน ก็คือตัวฉัน แต่ไม่ใช่ nominative และต้องเป็น accusative คือ mich mich นะคะ คุณต้องไปผันคำสรรพนามช่อง accusative นะ Ich habe mich angemeldet ฉันได้ลงทะเบียนตัวของฉันเองนะคะ แต่ถ้าสมมุติตรงนี้คุณอยากลงทะเบียนให้คนอื่น คุณก็เปลี่ยนเป็นคนคนนั้นใส่เข้ามาช่องนี้ นึกภาพออกนะ แต่ต้องขอเป็น accusative นะคะ ต่อมา เอ่อ ถ้าสมมติ ฉันไปลงทะเบียนให้ลูกสาว อ่า Ich habe meine Tochter vor einer Woche bei einem neuen Fitnessstudio angemeldet ก็ได้ แล้วแต่คุณเลยนะคะ Vor einer Woche ก็คือหนึ่งสัปดาห์ผ่านมาแล้ว คุณก็เปลี่ยนเลย สามวันผ่านมาแล้ว หนึ่งเดือนผ่านมาแล้ว หนึ่งปีผ่านมาแล้ว หรือเมื่อวานก็ได้นะคะ ถ้าเป็นเมื่อวานก็ง่ายๆเลย Ich habe mich gestern bei einem neuen Fitnessstudio angemeldet นะคะอ่ะถ้าดูโครงสร้างตรงนี้คุณเข้าใจหมดแล้ว ถ้ามีคำถามว่าเอ้ยทำไมตรงนี้มันยาวจังเลยอ่ะ มันยาวจังเลย จริงๆอ่ะ จะจบแค่นี้ก็ได้ Bei einem Fitnessstudio นะคะ Bei einem Fitnessstudio นั้นคืออะไร ก็คือ Fitnessstudio ต้องพูดก่อน das Fitnessstudio ก็คือโรงยิมนะคะ โรงยิมไปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นรูป dative แบบนี้ เพราะว่าอะไร ก็มีการเจาะจงก็คือ bei ตรงนี้บวก dative นั่นเอง ปกติ das Fitnessstudio ถ้าเป็น nominative นะคะ nominative ก็คือ das Fitnessstudio หรือ ein Fitnessstudio ถูกไหมคะ แต่ตอนนี้เขาทำหน้าที่เป็น dative นะคะ คุณก็ต้องไปดูโครงสร้าง bei บวก dative นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะ เข้ากลุ่มเรานะ มีบอกหมดเลย <laughs> แล้วถามได้ตลอดนะคะ โอเค Bei บวก dative bei einem Fitnessstudio ก็คือที่โรงยิมแห่งหนึ่ง แห่งหนึ่ง แต่ถ้าเราอยากจะอธิบายโรงยิมแห่งนี้ ที่เก่าที่ใหม่ ที่ตรงหน้าปากซอย ที่อะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนคำที่เราเจอในคลิปนี้คือ neuen neuen อ่ะนะคะ Bei einem neuen Fitnessstudio ก็คือที่โรงยิมแห่งใหม่ neu มีการผัน neu แปลว่าใหม่นะคะ บอกว่ามันเป็นที่ใหม่นะคะ neu มีการผันช่อง dative ก็เป็น neuen ผันช่อง dative ตาม das <laughs> เดี๋ยวต้องไปดูตารางนะคะ ดูในกลุ่มเราได้นะ ถ้าลงเรียน โอเค สรุปอันนี้ก็คือเป็นคลิปที่ไม่รู้ว่าคุณจะได้ประโยชน์หรือเปล่า อาจจะยาวไปหรือสั้นไป แต่ถ้าคุณฟังจบอย่างน้อยก็ปลิ้ง ไม่เข้าใจอะไรเลย ถ้าไม่เข้าใจอะไรเลยก็ต้องไปศึกษาตามที่เพิ่งบอก แต่ถ้าปลิ้ง เฮ้ย ฉันเข้าใจท่อนนี้ ฉันเข้าใจท่อนนี้ แต่อันนี้ไม่เข้าใจ อันไหนที่คุณเกิดคำถามว่า เอ้ย ทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ คุณต้องไปเจาะเข้าตรงนั้นนะคะว่า เฮ้ย bei einem neuen Fitnessstudio ฉันไม่เข้าใจอ่ะ แล้วฉันตั้งประโยคไม่ได้เลย คุณก็ต้องไปดูว่าบุพบท bei บวก dative เขียนยังไง และมีการผัน adjective ยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือสิ่งที่กลุ่มเรานั้นอยากจะบอกคุณ การที่คุณพูดประโยคหนึ่งขึ้นมาในสมอง ปลึ้ง หรือมีคนถามคุณแล้วคุณติดที่ลิ้นพูดไม่ออก หรืออะไรก็ช่างนะคะ ถ้าสมมุติคุณเจอหนังสือหนึ่งเล่ม แล้วคุณไปอ่านประโยคหนึ่งประโยค คุณลองแกะประโยคนั้นว่า ทำไมใช้ ich ทำไมใช้ habe angemeldet ถ้าคุณตอบได้ก็ติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูก ติ๊กถูกในข้อนั้น แปลว่าคุณเข้าใจเรียบร้อยแล้ว ทำไมใช้ mich เอ้ย ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นล่ะ จะใช้ยังไง ถ้าคุณเขียนถูก คุณก็ติ๊กถูกว่าคุณผ่านหัวข้อนี้เรียบร้อยแล้ว ทำไมใช้ vor einer Woche คุณก็ถามตัวเองว่า เออ vor einer Woche อ๋อ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ แล้วถ้าสำหรับ สาม เดือนที่แล้ว หรือ หนึ่ง ปีที่แล้ว หรือผ่านมาแล้ว สาม ปีอย่างเงี้ย ถ้าคุณแต่งประโยคพวกนี้ได้ คุณก็ติ๊กถูก แต่ถ้าคุณแต่งประโยคยังไม่ได้ กลับไปรื้อเลยค่ะ กลับไปรื้อและใช้ประโยคพวกนั้นดึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ดึงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง จนกว่าคุณจะแม่น พอคุณแม่นปุ๊บ เฮ้ย ทำไมใช้ bei einem neuen Fitnessstudio ถ้าเปลี่ยนเป็นร้านอาหารล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นโรงแรมล่ะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสนามบินล่ะ หรือถ้าเปลี่ยนเป็นเว็บไซต์ล่ะ คุณตอบได้ไหม ถ้าคุณตอบได้ก็ติ๊กถูกในหัวข้อนี้ แต่ถ้าคุณตอบไม่ได้ คุณก็ต้องกลับไปรื้อ grammar ชุดนี้ นึกภาพออกไหมคะ เพราะฉะนั้นการเรียนบางทีไม่จำเป็นต้องรื้อตามหนังสือ เพราะว่ารื้อตามหนังสือบางอย่างคุณก็ รื้อไปเรื่อยอะแต่คุณก็ไม่เข้าใจสักที เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากแนะนำคือรื้อตามประโยคเลย หยิบประโยคดึงขึ้นมาอันนึงนะคะ แล้วคุณก็ดูโครงสร้างของมัน ตรงไหนยังไม่เข้าใจ และการดัดแปลงประโยคคุณทำได้หรือยังสำหรับพึ่งพึ่งยอมรับเลยนะคะ ว่าพึ่งยังไม่เป๊ะยังไม่แม่น แต่ผู้ช่วยดีค่ะ หมายถึงว่า เขียนปุ๊บถามเลย เฮ้ย อันนี้ถูกไหมคะ เวลาเขาตอบถูก ถูก ถูก โคตรดีใจเลยอะบอกตรงๆ แต่เฮ้ย ฮันนี่เธอต้องเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะ อันนั้นแหละคือแบบนั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการ นึกภาพออกไหมอย่างเช่นเพิ่งตั้งประโยคขึ้นมาปุ๊บ ตึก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  เพิ่งไปถามเลย อ่า คุณมาร์คคุณจ้าจ๋าคุณบาบาราสมมุติถามนะเอ่อเพิ่งแต่งแต่งแต่งประโยคมาแบบนี้ถูกไหมคะ เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันถูกนะใช้ได้ อ่าลองดัดแปลงสถานที่ดูซิลองเนี้ยพอพอเราทำถูกทำถูกทำถูกเราดีใจมาก และเวลาเราไปพูดติดต่อลูกค้าหรือต่างๆ เรามีความมั่นใจไง แต่พอ มีประโยคบางประโยคที่เราไม่มั่นใจ เราเขียนไปปุ๊บถามปุ๊บเขาก็บอกอ่าคำนี้ควรจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ควรจะใช้อันเนี้ยอันนั้นแหละสิ่งที่ฉันต้องการเลยแหละ เพราะว่าฉันจะได้รู้ว่าจริงๆเขาใช้ยังไงกันหรอ นะคะ เราไม่ได้เรียนหนังสือแบบว่าคัดลอกหนังสือไปใช้ในชีวิตประจำวันไง เราต้องการประโยคที่จะไป support เราในชีวิตประจำวันในการงาน เพราะฉะนั้นเวลามีคนช่วยแก้ให้คุณน่ะเฮ้ย ตรงนี้คุณควรจะใช้อย่างนี้นะ เพราะว่ามันคือการพูดถึงเวลา ตรงนี้คุณควรจะใช้อย่างนี้ เพราะว่ามันเป็น accusative เคลื่อนที่หรืออะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหมเฮ้ย ตรงเนี้ยสถานที่แบบเนี้ยมันคือสถานที่ขนาดกว้าง คุณต้องใช้แบบนี้ หรือตรงนี้คือรายละเอียดต่างๆ เนี่ย ถ้าเราเจอข้อผิดพลาดปุ๊บ เราจะได้ค่อยๆแก้ ถ้าเราทำมัวแต่ทำตามหนังสือทำตามหนังสือ เรายังไม่มีการกระบวนการคิดด้วยตัวเองไงคะ แต่ถ้าสมมุติเราเรียนไปด้วยจาก สถานที่ R สถานที่ B กรุงเทพเบอร์ลินเรียนทุกที่เลยนะคะ การเรียนตามอ่ะมันดีก็คือมันเสริมพัฒนาของเราเอง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พึ่งกำลังคิดตอนนี้คือการเราการที่เราได้แต่งประโยคด้วยตัวเอง และมีคนคอยบอกว่าผิดถูกแก้อย่างนี้สิทำอย่างนี้สิไปเรื่อยๆ นั่นน่ะจะพัฒนาเราได้เร็วมากขึ้นนะคะ ไม่ต้องซื้อหนังสือราคาแพงๆค่ะ หยิบประโยคสักประโยคนึงที่เจอในชีวิตประจำวัน แล้วดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมาปุ๊บ ไม่เข้าใจอะไรเลย ก็ถามในคอร์สเรียนที่เราเปิดนั่นเองค่ะ บ๊ายบาย หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ